สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หมอลำเดชะน้อย กะ เอาคลิปเลขมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เลขคลิปนี้ ก็เข้าไปที่เจ็ดสามสามเจ็ดเพราะว่าเลขหมอลำเดชะน้อยต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ ขันมักขันมักแล้วต้องกลับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขหมอลำเดชะน้อยบ่ฟันธงว่าอยู่หลักหน่วยหลักสิบ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง งวดต่อไปเลยเพราะว่างวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าได้เฮกัน เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางแอดมิน เพิ่นก็มา ทำ ช่องของเพิ่นก็ได้ถือว่าได้เฮเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำคู่คู่คู่คน ถ้าสูตรมันเข้าก็มีความสุขพี่น้องถ้าสูตรบ่เข้านี่มือบ่อยากจับปากกา แต่ว่าคันสูตรเข้าใครแน่ เอา งวดนี้ เดี๋ยวเอาให้พี่น้องเนี่ยเบิ่งเลย งวดนี้ งวดนี้ สูตรของหมอลำเดชะน้อยก็คือ เก้าห้า บวกได้สี่ บวกสอง ได้หก ได้หก บวกห้า ก็ได้หนึ่ง ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ก็ได้หนึ่ง ฉะนั้นแล้ว ก็เอาหนึ่งลงมาบ่าย หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด วงเล็บ เก้า วงเล็บเก้าคือตัวกันเด้อพี่น้องเด้องวดสิมา ถ้าหากว่าตรงใจพี่น้องจังเอาหมอลำเดชะน้อยย้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมอลำเดชะน้อยจับให้เบิ่งเลย หาหนึ่ง หาสอง หาสาม หาสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ งวดนี้มีเลขกันเด้อสูตรนี้พี่น้อง สูตรนี้มีเลขกัน สูตรนี้มีเลขกัน เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ โตกัน นี่คือโตกันนะครับท่านผู้ชม เฉพาะโตกัน แต่ว่างวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าได้ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ลุ้นแต่ว่างวดนี้ผมเบิ่งเบิ่งแล้วมันก็ส่งๆสิอยู่ทั้งหม่องเก่า ถามมาล่าง หรือมาบนตัวนี้หมอลำเดชะน้อยบ่สามารถจะรู้ได้ นั่งเทือได้มักล่างไปออกบนมักบนไปออกล่าง เนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่งเทือมักบนออกล่างมักล่างออกบน ถ้าหกมา หกสาม หกสี่ ถ้าเจ็ดมา เจ็ดสอง เจ็ดสาม นี่ครับท่านผู้ชมถ้ามันมาลักษณะนี้ แต่ว่าท่านผู้ชม ก็ให้ตัดสินใจให้ดีให้พิจารณญาณในการรับชม สูตรเลขหมอลำเดชาน้อยคักๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าผีผามตัวใด ที่มันชนกันเลขแม่นๆก็จังคอยจับเอาไปใส่ แต่ว่าเลขเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนี่ผมก็มัก แปดหนึ่งผมก็มัก เจ็ดสี่ผมก็มัก ห้าหนึ่งผมก็มัก เลขงวดนี่ เอาเพิ่มวงกลมอีกจักโตเนาะพี่น้องเนาะมันหน่อยโพด เพิ่มหาสามเข้าไปนำแน่ กันไว้ซื้อพี่น้อง ให้พี่น้องกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ หาสามนี่กันไว้ เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่ง เลขวิ่งงวดนี้ <coughs> เด็กวิ่งงวดนี่ เอาวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาวิ่งวิ่งให้ท่านผู้ชมในเบิ่ง วิ่ง เจ็ด วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ด เอาวิ่งเจ็ดแล้วก็ เอาตัวรองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ รอง ตัวรอง ตัวรองก็ดีครบแล้วพี่น้อง แปด เก้า นี่ครับท่านผู้ชมตัวรองเด้อ กะเอาไว้ให้พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าหมอลำเดชน้อยคือโดนแท้บ่ทันลงคลิปอยู่ว่าซั่น ง่อมยาพี่น้องไปฉีดยามา ตีงบ่ได้เลยโอ้ยเจ็บเบิดน้ำเนื้อน้ำตัว เอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องสุขสมหวัง ให้เฮ่ๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อสุขสมหวังรวยกันคู่ขู่คู่คนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ